ตำรวจเอกเรืองยศนะครับ ผู้ที่ทำให้จันดาราไปพบกับ ชาติกำเนิดของตัวเองที่เป็นปริศนาครับ รับบทโดยคุณเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ครับผม คุณเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ครับผมนักแสดงรับเชิญกิตติยศนะฮะผู้เป็นนักร้องยอดนิยมนะครับ แล้วก็ผ่านงานมาทั้งละครทีวี ละครเวทีและก็ภาพยนตร์นะครับสวัสดีครับคุณเจมส์ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้รับบทในภาพยนตร์เรื่องนี้จันดาราปัจฉิมบท
เกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าได้มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์ของหม่อมน้อยนะครับ
อืม
ผมถือว่าไม่เสียชาติเกิดแล้วครับ
อืมอืมอืมแล้วเรื่องนี้ก็ถึงแม้จะออกมาไม่เยอะแต่ก็ทำได้อย่างดีมากผมได้ชมแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ทุกอย่างที่เราได้เรียนกับหม่อม เราก็นำมาใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
แต่ว่าเวลาดูผมเนี่ยพยายามอย่าก้มหยิบกินป๊อปคอร์นนะฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโผล่มาอาจจะหายไปแล้ว
<laughs> แต่ว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีมากจริงๆสุดยอดจริงๆนะฮะเอาละครับเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ครับผม
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ
ต่อไปครับผมผู้รับบทร้อยตำรวจเอกดนัยนะครับและผู้รับบทสายสร้อยคนรับใช้ของแก้วจากจันดาราปฐมบทนะฮะขอเสียงปรบมือให้คุณปูไข่พงศิรีบรรลือวงศ์และคุณวุ้นเส้นพัฒนันท์รวมชัยครับผม
ครับ
น้องวุ้นเส้นนี่เมื่อภาคที่แล้วทุกคนเห็นนะว่าเธอเป็นใครกันนะฮะเธอคือนางแบบแล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบิน พี ซี Air ด้วยนะครับผมตอนนี้เรียนอยู่ที่สิงคโปร์
อ๋อตอนนี้เรียนภาษาอยู่ค่ะ แต่ก็เหมือนกับเรียนเพิ่มเติมอะค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้าง feedback จากจันดาราปฐมบท
feedback ดีนะคะ ทุกคนจะจำได้ฉากโอ่ง
<laughs> จากโอ่งนะฮะอ่าวันนี้ตื่นเต้นไหมที่ได้ชม
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ทุกคนรอคอยเยอะนะคะ มีแต่คนบอกว่าเมื่อไหร่ภาคสองภาคสองเล่นอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
ไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> โอเคปูไข่ครับนอกจากรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกดนัยแล้วปูไข่ยังเป็นผู้กับผู้ช่วยผู้กำกับของจันดาราทั้งสองภาคด้วยรู้สึกยังไงบ้างการแสดงกับการเป็นชุบผู้ช่วยผู้กำกับไหนยากกว่ากัน
เอ่อจริงๆแล้ว พอๆกันครับ
อ่าฮะอ่า
หน้าที่ของนักแสดงที่จะทำในเรื่องนี้คือพูดได้เลยว่าทุกบทไม่ไม่มีบทไหนง่ายเลยแล้วก็การเป็นผู้ช่วยนี่ผมว่ามันเป็นโชคของผมมากกว่าได้ได้เรียนรู้กับกับหม่อมน้อยซึ่ง
อืม อืม
จริงๆแล้วเป็นคนที่สอนตั้งแต่ทุกอย่างนะครับทั้งการแสดงของผมแล้วก็
อืม
เรื่องทางด้านเบื้องหลังด้วยครับ
อืมอืมวันนี้ขอให้สนุกกับการชมภาพยนตร์นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ปูไข่ครับและน้องวุ้นเส้นครับผม ลำดับต่อไปฮะนี่ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทั้งคู่นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณดิวอรุณพงษ์ชัยวิทย์และคุณอ้อมการพิชาเกตมณีครับผม คุณดิวฮะสองคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ปีห้านะฮะนักร้องพิธีกรแล้วก็นักแสดงซิทคอมฮะน้องอ้อมรองมิสไทยแลนด์ปี สองพันเก้า นะครับแล้วก็จะมีภาพยนตร์ให้เราได้ชมกันเร็วๆนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ถือหม่อมน้อยบอกว่าเป็นนักเรียนของหม่อมน้อยมานานแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะนี่ถือเป็นการสอบไล่ก็ว่าได้
อ๋อครับผม
นะฮะ รู้สึกยังไงบ้างกับกับโอกาสนี้
รู้สึกจริงๆจริงๆเรารู้สึกปลื้มใจมากมันรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นหนึ่งโอกาสที่ดีที่สำคัญในชีวิตเลยนะครับ แล้วก็เอ่อถือว่าเป็นตัวแทนนักเรียนในคลาสทุกๆคนเลยและการที่อยู่ในคลาสผมก็เหมือนกับว่าได้มาทดสอบทดสอบ